โดนยั่วแล้วไม่ด่าตอบ ครั้งเดียวจะรู้สึกว่าได้สติอ่อนๆ หลายครั้งจะรู้สึกว่าได้สะสมบุญใหญ่ ทุกครั้งจะรู้สึกว่ามีชีวิตที่เป็นบุญของจริง โลกเรามีคนกวนประสาทอยู่มาก แทบจะฝึกฝนกันเป็นวิทยายุทธทีเดียว บางคนปักหลักตั้งมั่น ไม่สนว่าคุณจะรับมืออย่างไร ยังไงเขาก็พอใจจะเดินหน้ากวนโอ๊ยต่ออยู่ดี บางทีดีด้วยยิ่งเอาใหญ่ เห็นคุณเป็นเป้านิ่งให้โจมตีเอามันเสียอีก บางคนมีความสุขกับการเห็นคนอื่นโมโห และถ้าคุณตกเป็นเหยื่อก็อยากจะบ้าตายวันละหลายครั้ง พุทธวิธีโต้ตอบคนพาลไม่ใช่ด้วยการพูดกันไปพูดกันมาเสมอไป อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระอานนท์ว่า หากท่านเห็นว่าไม่ได้ตั้งใจมาคุยกันด้วยเหตุผล คืออีกฝ่ายไม่คิดแต่แรกว่าจะคุยให้รู้เรื่อง ท่านก็จะไม่ตรัสตอบอะไรเลย เฉยเงียบเสีย ตอนโดนยั่วโมโห คันปากอยากด่า แค่เปลี่ยนใจไม่ด่าตอบก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้ว กับคนไร้เหตุผลอย่าตั้งต้นคุยด้วยเหตุผล ให้ใช้อารมณ์ดีๆ สยบอารมณ์ด้านๆก่อน คำพูดมีไว้แค่โต้ตอบให้เข้าใจ แต่ตัวจูนจิตจูนใจคนให้ต่างไปได้จริงๆ คืออารมณ์ดีๆในสถานการณ์แย่ๆ ลองนึกถึงความจริงที่พระพุทธเจ้าสยบช้างบ้าที่ถูกปล่อยให้พุ่งเข้าใส่พระองค์ ไม่ใช่ด้วยการตรัสกับมันด้วยเหตุผลกลใด แค่มันเจอกระแสเมตตาของพระองค์ มันก็หยุดหมอบศิโรราบต่อเบื้องพระพักตร์แล้ว อย่ารีบสวนคำพูดออกไปทันใด ให้หายใจช้าลงครึ่งหนึ่ง แต่ยาวขึ้นเป็นสองเท่า ด้วยลมหายใจที่ต่างไปเช่นนั้น คุณจะเกิดความสุขกว่าปกติ อย่างน้อยก็มากพอที่จะสยบความคิดพลุ่งพล่านในหัวตัวเองลง คุณจะรู้สึกถึงความต่างระหว่างใจเขากับใจคุณ ซึ่งหากแตกต่างอย่างชัดเจนพอ ก็อาจเกิดประสบการณ์ทางจิตชนิดหนึ่ง คือรู้ว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าการใช้ความนุ่มนวลมาละลายความกระด้าง ไม่มีอะไรมากไปกว่าการยกสำนึกดีๆ ขึ้นมาอยู่เหนือความไร้สำนึกดิบๆ แค่เรียนรู้ความจริงนี้ให้กระจ่าง คุณจะมีอาวุธไว้ใช้ปราบมารในตน และคนอื่นไปจนชั่วชีวิต ยิ่งอยากด่าแล้วเกิดสติ เปลี่ยนใจไม่ด่าตอบได้บ่อย ก็จะยิ่งรู้สึกถึงใจที่ปลอดจากภัยเวรได้ชัด โดนยั่วแล้วไม่ด่าตอบครั้งเดียว จะรู้สึกว่าได้สติอ่อนๆ โดนยั่วแล้วไม่ด่าตอบหลายครั้ง จะรู้สึกว่าได้สะสมบุญใหญ่ โดนยั่วแล้วไม่ด่าตอบได้ทุกครั้ง จะรู้สึกว่าชีวิตที่เป็นบุญของจริง เรียงร้อยจากหลักบทความของคุณดังตฤณ